โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้วย เอ ไอ เชียงราย CLEAR Plus เสริมความรู้ เอ ไอ พัฒนาคนด้วย เค เอ็ม สร้างชุมชนเข้มแข็ง กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน จังหวัดเชียงราย ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานพัฒนาองค์กร พัฒนาคนด้วย เค เอ็ม เสริมความรู้ เอ ไอ สร้างชุมชนเข้มแข็งระดับจังหวัดและอำเภอ ดังนี้ มีการสนับสนุนหนุนเสริมการขับเคลื่อนงาน ตามแนวทางการพัฒนาองค์กร บริหารดี บริการดี ประสานงานดี องค์กรดี ด้วยโมเดล ดี ที ซี ดังนี้ เริ่มจาก หนึ่ง Data ข้อมูล สำรวจความต้องการ หรือสำรวจนักวิชาการพัฒนาชุมชน เพื่อระบุความต้องการของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ทั้งระดับอำเภอและจังหวัด วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้เพื่อหาความต้องการร่วมกัน ออกแบบหลักสูตรในการพัฒนาบุคลากร ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ เอ ไอ เสริมสร้างทักษะในการจัดการความรู้ เค เอ็ม Pictures Talk จัดทำแผนการดำเนินงาน กำหนด เค พี ไอ เช่นความสามารถในการใช้งาน เอ ไอ และการจัดการความรู้ เค เอ็ม สอง ทีม สร้างทีม เครื่องมือเนื้อหาการอบรม คู่มือการใช้งาน เอ ไอ การจัดการความรู้ เค เอ็ม Pictures Talk สร้างทีมดำเนินงาน ติดตามและประเมิน สร้างทีมเทคโนโลยีเพื่อติดตามแจ้งเตือนแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ สาม Time เวลา กำหนดระยะเวลาโครงการและติดตามให้สอดคล้องกับห้วงเวลาในการปฏิบัติงานของพื้นที่ กำหนดสถานที่การอบรม กำหนดสถานที่ให้สอดคล้องกับระยะทางในการเดินทางของแต่ละพื้นที่ สี่ เทคโนโลยี กระบวนการเลือกเครื่องมือ เอ ไอ คำนึงถึงการนำไปใช้ในงานพัฒนาชุมชน โดยเน้นถ่ายทอดองค์ความรู้สนับสนุนติดตามพัฒนาต่อ เช่นการใช้งาน เอ ไอ สำหรับการหาข้อมูลและสร้างเนื้อหา การสร้างอินโฟกราฟิก One Page เลือกเครื่องมือการจัดการความรู้โดยการเสริมสร้างทักษะในการจัดการความรู้ เค เอ็ม ในรูปแบบ Pictures Talk ออกแบบข้อมูลสู่เรื่องราวที่น่าจดจำเพื่อสื่อสารเข้าถึงทุกคนผ่านกระบวนการคิดและสื่อด้วยภาพ ประยุกต์ใช้กับงานพัฒนาชุมชนได้ พัฒนาต่อยอดการนำเทคโนโลยีไปช่วยในการพัฒนาชุมชน เช่น ระบบเตือนการส่งงาน ระบบ e-office ระบบหนังสือเวียน เป็นต้น
ห้า เช็ค ตรวจสอบและประเมินผล ประเมินผลระหว่างอบรมและหลังการอบรม สรุปผลและรายงานจากโครงการ หนึ่ง คน หนึ่ง งานโดดเด่น เห็นผลลัพธ์ในรูปแบบของอินโฟกราฟิก คลิปวิดีโอ และมีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้
จากการขับเคลื่อนงานที่ผ่านมา เซตนวัตกรรมการพัฒนาองค์กร พชเชียงราย CLEAR Plus เกิดการเติมเต็มองค์ความรู้ สร้างเจตนคติที่ดี เพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญในงานพช และเตรียมความพร้อมบุคลากรให้พร้อมรับการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงในอนาคตต่อไป